ค่ะ
มีความตึงและปวด บางครั้งนอนไม่หลับพักผ่อนไม่พอนะคะ ตึงไปหมดเลย
ตึงไปหมด
คอบ่าไหล่เนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอหลังจากที่เราดีดเส้นหน้าไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว มันเบาขึ้นเยอะเลย
เบา ไม่เคยเห็นเทคนิคแบบนี้มาก่อน
อ่า
แล้วก็มาเจอกับตัวเอง
ค่ะ
รู้สึกว่าดีมากแล้ว อาการที่ว่าต้นคอบ่าไหล่ที่เราเจอมา คือไปที่ไหนมาไม่เป็นอย่างนี้เลย
อืม
แล้วทีนี้ก็มาเจอเคสนี้ก็ถือว่าดีมากๆ แล้วมันเบา เบาจริง
ค่ะ เอ่อคุณ
ๆ แล้วหน้าเรารูปหน้าเราก็เปลี่ยน
ค่ะ คุณทุมก็เป็นพนักงานนวดเหมือนกันเนาะ เป็นพนักงานนวดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อ่าติดตามเพื่อดูแลตัวเองด้วยเนาะ
ใช่
เอ่อ รักษามาก็ก็หลายหมอหลายอาจารย์แล้ว แต่ก็ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ ยังไม่เป็นแบบนี้ แล้วมันเบาโล่ง
ค่ะ
มันแบบพูดไม่ถูก แต่ว่าดีมากๆ
ค่ะ
มันเป็นทางเลือกใหม่ที่ว่าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ หรือว่าใครแบบไม่สบาย หรือว่าปวดคิ้ว ปวดคอ ปวดต้นคอ
ค่ะ
มันเป็นแก้ได้
แก้ได้เนาะ
ค่ะ แก้ได้
ค่ะ ก็คือนวดดีดเส้นหน้าหายปวดหลังอะสโลแกนนี้เป็นไงคะ ใช้ได้ไหม
เบาเลยนะ
บอก
เบามาก ไม่เคยเจอค่ะ นี่มาเจอเคสแรกกับครูณัชชานะคะ
โอเค ค่ะขอค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแล้วก็
ค่ะ
ฝากผลงานด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดนะคะที่สนใจเรียนเนาะ ไม่ว่าจะไปเรียนทางออนไลน์หรือเรียนตัวต่อตัวก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ก็เปิดสอนทุกวัน แล้วก็ให้บริการด้วยนะคะ ขอบคุณคุณทุมนะคะ แล้วก็ที่รีวิวให้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ชอบ <chuckles>